โอ้ติดแล้ว จะโตให้ไหม แตงโม แตงไทย โอ้ แตงไทย แตงไทยหรือแตงจริงเขาเรียกแตงไทยบ่ เนี่ย กำลังสวย อันนี้กำลังจ่อ กำลัง นะครับ เยอะเหมือนกันก้อนนี้ไทย เดี๋ยวไปดูไอ้ กออื่นมีไหมแตงโม แตงโมไม่ค่อยติดครับ เป็นพันธุ์ จินตลาหรือพันธุ์พุ่มพวง ไม่ค่อยติดเลยนะครับ แตงไทยก็ไม่เยอะ แต่ฟักทองติดเยอะ ฟักทองเนาะ ฟักทองอะดอกเพียบ ฟักทองก็เริ่มติดนะ เริ่มติดบางอันก็วายไปแล้ว ดอกเยอะก็จริงแต่ไม่ค่อยติด มันเป็นที่อะไร นะครับ ดอกสวยๆเนี่ยมันจะติดให้ไหมมันเป็นดอกตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยผึ้งกำลังมาผสมเกสรเนาะ แล้วน่าจะติดนะ ลูกกำลังจ่อเลย หลาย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 ต้นหลายอันบางอันก็ตายแล้ว ฟักทอง นี่ตายแล้ว อันนี้ไม่ติดแน่นอน ตาย เหี่ยวไปเลยนะครับวันนั้นวัวควายเข้ามาเหยียบย่ำลำต้นมันด้วยแหละ วัวควายเข้ามาเหยียบลำต้นมันด้วย เลยทำให้เป็นแบบนี้ กอนี้น่าจะมีหลายลูก ฟักทองกอนี้มีหลายลูก ลูกหนึ่ง นะครับ เถาเนี่ยเครือนี้ นี่ก็มี ก็ติดหลายลูกเหมือนกันครับติดติดเยอะเหมือนกัน สำหรับฟักทอง แตงโมที่คลุมไว้ก็เป็นไง อันนี้มีคลุมโอ้นี่สวย เนี่ยคลุมไว้เนาะ สวยงามครับโอ้ย แตงโมไม่ดกเลยแตงโมมีพุ่มละพุ่มละลูก พุ่มละลูก แต่ฟักทองเนี่ย สิบยี่สิบกอเนี่ยน่าจะ ได้อยู่ประมาณห้าสิบหกสิบลูกก็ถือว่าเยอะอยู่ เนาะ กำลังจะติดกำลังจะติดนะครับผมกำลังจะติด ฟักทอง นะครับชีวิตเกษตรกรวัวควายเข้ามาเหยียบย่ำ บางเถาก็ตายบางอันนี้ก็ตาย เนี่ยแตงโมลูกหนึ่งไอ้ลูกนี้ยาวหน่อย ลูกนี้ยาวหน่อย ข้าวโพดนะโดนวัวกินเรียบเลย ข้าวโพดวัวควายเข้ามากินเรียบเลย ขอบคุณที่รับชมครับเช้าๆเดินชมสวน เดินชมทุ่งนาที่ปลูกของ เนาะ ความสุขเล็กๆปลูกไม่เยอะ ดูแลง่ายรักษาง่าย ขอบคุณครับผมกับเช้าที่แดดเปรี้ยงป้างเนาะ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมรักทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม